สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Mir4 นะครับ ผมเห็นว่าช่วงนี้คนกำลังแบบเริ่มเข้ามาในกลุ่ม Mir4 Thailand แล้วก็แบบมันเริ่มมีคนแบบอยากมาเล่นเกมนี้ใหม่ค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยจะทำคลิปแนะนำไว้เลย แบบเริ่มตั้งแต่ศูนย์อะไรประมาณนี้ แต่อาจจะแนะนำได้ไม่หมดนะ เพราะว่าข้อมูลค่อนข้างเยอะมากเลย ด้วยก่อนอื่นเกมนี้เรามาหาตังกันโดยการขุดแร่สีดำนะครับ มันจะหน้าตาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมเดินไปให้ดู นี่แร่มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นสีดำแล้วก็มีออร่าสีม่วงๆนะ แต่ซึ่งผมจะไม่อยากไปจากจุดนี้นะ เพราะว่าเหมือนการจองที่อ่ะ ผมก็เลยจะแนะนำผ่านการแบบ กดในแผนที่หรืออะไรอย่างนี้ให้ทุกคนดูแทนนะครับ เพราะว่าไม่อยากเสียจุดขุดไป เพราะเดี๋ยวแบบมีคนมาแย่ง อยู่แล้วต้องอยู่ให้นาน อ่ะ ต่อมา โดยการแรกนะครับ เราจะหาเงินได้จากการเกมนี้ก็ต่อเมื่อเราเลเวล 40 ขึ้นไปแล้วเรามีโลหะทมิฬหรือ Dark Steel นั้น 100,000 ขึ้นไป โดยเราจะสามารถเข้าได้ที่หัวข้อตลาดนะครับ ก็ มาที่หัวข้อดาโก้นะครับ โดยถ้าเกิดคนที่เล่นบนคอมนะครับ แล้วเล่นผ่านตัว Steam จะไม่มีดาโก้นะครับ ต้องไปแลกในโทรศัพท์เอา หรือทำการโหลดแบบ APK มาจากเว็บไซต์ของตัวเกมนะครับ จะมี ให้เลือกแลกดาโก้นะครับ ก็ เราต้องมีจำนวนที่เกมกำหนด เกมต้องการนะครับ เราถึงจะหลอมได้เป็น1ดาโก้แล้วเราค่อยเอาไปขาย ส่วนเรื่องวิธีขายนั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ เพราะว่าผมได้ทำไว้แล้ว อ่ะ ต่อมาเริ่มต้นเกมนี้มาให้เราทำแต่ quest หลักตรงนี้เลยครับ ทำไปเรื่อยๆเลย เพราะสิ่งสำคัญก็คือ quest หลักก่อน แล้วเราค่อยมาไล่ quest เพื่อสนาม quest สนาม quest คำขอนี้ครับ โดย พอเราเวลไปสักพักแล้วครับ มันจะพาเราไป map ขุดแร่ขุด เอ้ย map ขุดแร่ขุดแร่เอ้ย map ขุดแร่จุดแรก ก็คือเป็นหุบเขาบิชอนเร้นลับชั้น1ประมาณตอน quest หลักได้เราเลเวลประมาณ 27-28 นะ มันจะพามาแล้วได้ชั้น1โดยตอนนี้เราจะไม่สามารถไปชั้น 2 3 หรือ 4 ได้ เราจะต้องทำการอัพพิชิตก่อนนะครับ ตรงนี้ ก็คือหอคอยอันนี้นั่นเอง ให้เป็นพิชิต ขั้นที่ 3 นะ แต่ถ้าเกิดอยากจะมาเหมืองอสรพิษแบบผมที่ผมอยู่แผนที่นี้นะ เนี่ยเป็นแผนที่แบบนี้อสรพิษเร้นลับเนี่ย จะต้องทำการ อัพพิชิตเป็นขั้นที่ 6 ก่อนนะครับ แล้วก็อัพให้ได้ประตูมิติขั้นที่ 6 ถึงจะมาได้นั่นเอง โดยมันก็จะมีเงื่อนไขให้เราทำหลากหลาย มากมายเหมือนกัน ใช้เวลานานเหมือนกัน โดยผมตีคร่าวๆว่า จากเวล 1 มาถึง 45 แล้วก็ทำ quest พิชิตอะไรให้เรียบร้อยเนี่ย คิดว่าน่าใช้เวลาประมาณ 7 วันนะ ประมาณ 7 วัน เราถึงจะเริ่มหาเงินได้แบบระยะยาว ผมไม่อยากให้ทุกคนแบบ ทำแค่พิชิตขั้น 3 แค่เลเวล 40 เพราะว่าบอทเกมนี้ค่อนข้างเยอะครับ แล้วมันโหดมาก ก็คือแบบเรายืนอยู่เราขุดแร่อยู่เงี้ย มันจะ warp มาแล้วก็สะกิดให้เราหลุดจากแร่แล้วมันก็ขุดแทนเรา แล้วมันก็จะ warp มาเป็นร้อยเลย วันวันหนึ่งผมฆ่าก่อนอัปเดตอะผมฆ่าวันละ 200-300 ตัว ก็คือแทบขุดไม่ได้เลยนะ ก็เลยแนะนำว่าให้มา map 2ให้ได้ครับ แล้วก็แนะนำให้เล่นเซิร์ฟใหม่ไปเลย เซิร์ฟไหนเปิดใหม่สุด เราเล่นไปเลย ถ้าเราต้องการมาเล่นเพื่อหาเงินนะครับ ต่อมาถ้าเริ่มจากศูนย์ ผมก็แนะนำให้ทำ quest หลักไปใช่ไหม แล้วก็เพื่อชุดอุปกรณ์สวมใส่นะ หรือใครมาเล่นใหม่ไม่ต้องเติมก็ได้นะครับ ไม่ต้องเติมแพ็คเริ่มต้นก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วพอเราเล่นไปสักพักหนึ่งของในตัวเราจะได้ประมาณนี้ครับ ก็คือ อาวุธขั้นที่2 เสื้อแบบของฟ้าทั้งตัวครับ ขั้นที่1 เราจะได้ประมาณนี้ครับ ก็สามารถพลังได้ประมาณ 50,000 นะ เดี๋ยวผมกดให้ดู ปุ๊บ เราจะสามารถพลังได้ประมาณ 50,000 ครับ โดยที่แบบเรายังไม่ต้องอัพอะไรเยอะ เพราะว่าเกมนี้มันจะเน้นไปที่ การฝึกฝนตรงนี้นะครับ สภาวะร่างกายกับพลังขีนะครับ จะเน้นไปทางนี้มากกว่า เพราะว่าถ้าเราไม่อัพตรงส่วนนี้เราจะไม่สามารถอัพพิชิตได้นั่นเอง พิชิตก็คือหอคอยอันนี้นะครับ เราจะไม่สามารถอัพได้ มันจะมีความต้องการบอกอยู่ว่า มันต้องการสภาวะร่างกายขั้นที่ 5 พลังเทคนิคการพัฒนากล้ามเนื้อขั้นที่ 4 อะไรเงี้ยครับ เราถึงจะสามารถ อัพพิชิตได้ โดยก่อนอื่นนะ เราเล่นเกมเนี้ย วันแรกนะครับ ที่เราทำ quest เสร็จแล้ว เราจะเวลเท่าไหร่ผมไม่รู้ วันแรกผมแนะนำว่าให้ไปเก็บสมุนไพรครับ ไปเก็บสมุนไพรเก็บจากไหน ก็แนะนำเป็นมาที่แผนที่โลกครับ ปราสาทบิชอนนะ ไปที่เมืองบิชอน หรือว่าจะเป็น map ป่าผลึกแก้วหรืออะไรก็ได้นะครับ ลองกดเข้าไปดูก่อนนะ กดเข้าไปใน map ครับ มันจะมีหัวข้อเขตเก็บเกี่ยวและเหมือง ให้เราเลือก เก็บพื้นที่เก็บเกี่ยวครับ แล้วเราก็ปล่อยมันไว้ทั้งคืนเลย ให้มันเก็บเกี่ยว auto อยู่ตรงนั้น โดยการกด auto ตรงนี้นะครับ มันจะเก็บเกี่ยวให้ในระยะที่มันกำหนดนะ มันจะเดินวนเงี้ย พอจุดนี้หมดจะเดินไปจุดอื่น ให้เราเก็บสมุนไพร1คืนนะครับ ส่วนคืนที่2ให้เราทำเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเป็นการรวบรวมพลังลมปราณนะ รวบรวมพลังลมปราณ ไหนวะ ก็เขต เฮ้ย ผิดอันครับ เมืองบิชอนครับ แล้วก็เขตเก็บเกี่ยวและเหมืองเนี่ย พื้นที่รวบรวมแก่น เราจะ ไปของเมืองไหนก็ได้นะ ที่มันมีเขตเก็บเกี่ยวและเหมือง และมีพื้นที่รวมแก่น อะไรพวกนี้ ให้เราไปรวมไว้1คืนครับ ถามว่าทำไมผมให้ไปรวม เพราะว่าตอนเราอัพพิชิตอะครับ มันอย่างสถานที่ฝึกลับเนี่ย กว่าจะขึ้นมาเป็นเลเวล 5 เนี่ย รู้สึกช่วงเลเวล 3 ไป 4 อ่ะ มันจะให้เรารวมแก่นประมาณ 2,000 ครั้งอะไรอย่างงี้มั้ง คือมันจะนับตั้งแต่เริ่มต้นที่เราเล่นเกมมาเลยนะ มันจะเหมือนมันจะสะสมไว้ให้นะครับ โดยไม่จำเป็นที่แบบว่าเราอัพถึงเลเวล 3 เนี่ย สถานที่ฝึกลับเลเวล 3 แล้วเราค่อยมา ไปรวมแก่น 2,000 ครั้งนี้ ไม่จำเป็นนะ เราสามารถไปรวมรอไว้ได้เลย ผมก็เลยให้ทุกคนวันแรกเก็บสมุนไพรครับ วันที่ 2 รวมแก่น วันที่ 3 ให้เราขุดแร่ครับ คือ ทำ ขุดแร่นี้จะเป็นไม่ใช่แร่ Darksteel นะ เป็นแร่ธรรมดา ก็คือมาที่แผนที่โลกเหมือนกันครับ อันนี้ผมก็จะยกตัวอย่างเป็นเมืองบิชอนนะ ก็เขตเก็บเกี่ยวและเหมืองนะ แล้วก็เลือกเป็นเหมืองแร่อย่างเงี้ยครับ ก็ขุดอย่างนี้ไว้1คืนเหมือนกันครับทุกคน เพราะว่าพิชิตที่เป็น เหมืองอันเนี้ย เราจะอัพมาขั้นที่ 5 ได้นะครับ เราจะอัพขั้นที่ 5 ได้ แล้วก็ต้องเก็บแร่ธรรมดาประมาณ หลักพันครั้งมั้งผมจำไม่ได้เหมือนกัน ผมก็ลืมๆแล้วเหมือนกันทุกคน ก็นั่นแหละ เราถึงจะอัพพิชิตไป 6 ได้ ก็นั้น 3 วันแรกอะครับ จะเอาวันไหนขึ้นก่อนก็ได้ครับ เก็บสมุนไพรรวมพลังลมปราณ แล้วก็เก็บแร่ธรรมดานะทุกคน เดี๋ยวผมปิดประตูแป๊บหนึ่ง เสียงดัง อ่ะ รวมพลังลมปราณนะครับทุกคน ประมาณนี้นะ 3 อย่าง วันแรก ส่วนวันที่ 4 ผมคิดว่าทุกคนอย่างน้อยถ้าเล่นเซิร์ฟใหม่ก็น่าจะพออัพพิชิตเป็นขั้นที่ 3 ได้แล้ว ก็ค่อยไป เก็บ เอ้ย ไปขุดแร่แบบมาขุดแร่แบบผมเนี่ย แต่ก็น่าจะได้อยู่ที่เมืองบิชอนนะ ที่หุบเขาบิชอนเร้นลับนะครับ ก็ถ้า ให้ดูให้ดีนะครับ ก็ให้มาที่ชั้น 3 หรือชั้น 4 ก่อนนะครับ โดยชั้น 1 2 3 เนี่ย มันจะเป็นพื้นที่แบบ common ครับ ก็คือถ้าเราฆ่าคนอื่นนะครับ เราจะติดหัวแดง หัวแดงก็คือเมื่อเราติดแล้วเราจะไม่สามารถวาร์ปได้นะครับ โดยการที่เราไปฆ่าคนที่ชื่อเป็นสีขาวอยู่เงี้ยครับ แล้วเราก็จะกลายเป็นชื่อสีแดง มีแต้มติดลบ 1,000 อะไรประมาณนี้ คือแบบฆ่าตาย1ตัวติดลบ 1,000 อ่ะ แล้วก็คือแก้ยากมาก แก้ค่อนข้างยาก อ่ะ ต่อมาไปที่เหมืองบิชอนต่อ โดยผมจะแนะนำให้ทุกคนขึ้นไปขุดไปดูแร่ชั้น 3 หรือชั้น 4 ก่อนนะครับ โดยชั้น 4 จะเป็นชั้นพิเศษนะครับ จะเป็นชั้นที่เราสามารถเปิดโหมดสังหารหรือมุ่งร้ายกับใครก็ได้นะครับ โดยที่เราฆ่าเขาแล้วเราจะไม่ติดหัวแดง แต่ผมก็ แนะนำว่าถ้าตัวเราพลังน้อยเราก็ขุดแค่ชั้น 3 ก็ได้ครับ แร่สีฟ้าทั้งหมดเหมือนกัน แต่ถ้าเราพลังสูงเราก็ไปชั้น 4 ได้เลย ฆ่าคนได้สบายใจเฉิบ แต่ก็ระวังเขามาฆ่าคืนด้วยนะครับ ต่อมา ผมพูดถึงไหนแล้ววะ เก็บแร่เนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ให้เราทำการลง มันจะมีเป็น portal นะครับ มันเขียนว่า portal อ่ะ ผมไม่แน่ใจว่า อ่านถูกไหมนะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ มันจะเหมือนกันไหมไม่รู้ มันจะมีเป็นจัตุรัสเวทมนต์กับยอดเขาลับแลครับ โดยเราจะใช้จุดเนี้ยปกติพวกผมอ่ะจะใช้จุดเนี้ยเป็นจุดในการขุดแร่นะครับ มันจะมีห้องเก็บเวล เก็บแร่ ลมปราณ เก็บสมุนไพร เก็บเงิน มีทุกอย่าง แต่ว่าเราต้องสุ่มหาเอานะครับ โดย มันก็จะมีชั้น 1 2 3 ก็จะมีค่าพลังกำหนดนะครับ โดยตอนนี้ระบบได้แก้บั๊กแล้ว หากสมมติผมลง พลังลบเนี่ย ชั้น 4 อ่ะ 47,000 ใช่ไหม แล้วผมลงด้วยตอนเนี้ยผมเปลี่ยนพลังผมกลายเป็น 51,000 แต่ถ้าผมเข้าไปในดัน ในจัตุรัสเวทมนต์แล้วอ่ะ ชั้น 4 นะ ที่ต้องการพลังประมาณ 48,000 แล้วผมสลับเป็นขั้นแบบที่ 2 ปุ๊บ พลังผมเหลือ 46,000 ตัวเกมจะดีดเราออกมาทันที แต่ก่อนมันไม่ดีด แต่ตอนนี้มันดีดแล้วนะครับ มันปรับใหม่แล้ว ก็ ดูให้ดีระวังให้ดีครับ เรื่องพลังลบนั่นเอง ต่อมา เราจะใช้จุดนี้เก็บเวลครับ โดยส่วนใหญ่ที่เราจะเก็บเวลได้แรกๆก็คือชั้น 1 นะครับ เราให้หาห้อง monster ที่เราตีไหวนะครับ จะเป็นห้องที่เป็นเหมือนซอมบี้ก็ได้ครับ monster เป็นเหมือนซอมบี้อ่ะ ผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรห้องอะไร แล้วก็มีห้องประสบการณ์ ห้องต่อสู้อะไรเงี้ยครับ ที่เป็นเหมือนกระทิงให้เราดูว่าเราตีตัวไหนไหว ไปกับเพื่อนได้ก็ดีครับ อย่างน้อยสักคนหนึ่ง แต่แนะนำให้เล่นมือนะครับ ไม่งั้นตายนะครับ เพราะว่ามอนในเกมค่อนข้างโหด แล้วก็ถ้าหากเราต้องการเก็บเวลข้างนอกนะครับ เพราะว่าเราต้องเวล 45 ใช่ไหม เราถึงจะ อัพพิชิตเป็นเลเวล 6 ได้ มันก็จะมี แผนที่ แบบเป็นแลนด์มาร์คลับนะครับ ซึ่งบางคนเขาก็รู้อยู่แล้ว แต่ผู้เล่นใหม่อาจจะไม่รู้ โดย ให้เราเข้าไปที่แบบ เมืองที่มีแบบ แผนที่นะครับ แบบเรากดที่แผนที่นะ ผมขอโทษ ผมกดออก สมมติผมกดเนี่ย มันมีวิหารไปทิ้ง วิหารกระทิง เขาวงกต ปีศาจกระทิง เขาวงกตวิชอนอะไรเงี้ยครับ สมมติผมเลือกเขาวงกตวิชอน แล้วมันมี วันเนี่ย เขาวงกตวิชอน 1F 2F 3F 4F เนี่ย มันจะมีคำว่าแลนด์มาร์คอยู่ครับทุกคน ถ้าแผนที่ไหนที่มีตัวเลขแล้วก็มีตัว F นะครับ มันจะมีคำว่าแลนด์มาร์คอยู่ครับ เพื่อเส้นทางลับทิศเหนือทิศใต้อะไรเงี้ยครับ เราสามารถเดินทางไปได้นะครับ โดยการกดเร่งเดินทางวาร์ปไปได้เลย ถ้าเราหัวขาวนะครับ มันจะเป็นจุดที่ไว้เก็บเวลได้ดีกว่าจุดข้างนอกนะ แล้วคนไม่ค่อยรู้ ถึงคนเห็นคลิปนี้แล้วรู้กันก็แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะไปเก็บเวลนะ เพราะบางคนก็อาจจะไม่ต้องการ แต่มันจะเป็นจุดที่เก็บเวลเร็วนะครับ โดยให้หาจุดที่ เราสามารถฆ่ามอนได้ ไว แล้วก็ไม่ตายนะ แล้วก็ไม่มีคนอยู่ในห้องห้องนั้น เพราะว่ามันจะเข้าเป็น channel เดียวนะ ถ้าเกิดมีคนเข้าไป เส้นทางลับทิศเหนือ 1-1 2 คนก็จะเจอกันอยู่ในนั้นนะ2คนเราก็ไปหาห้องอื่นซะอะไรเงี้ยจะได้ไม่แย่งกันครับทุกคน นี่ก็คือวิธีการเก็บเวลที่มันจะค่อนข้างไวนะครับแล้วก็ มียอดเขาลับแลอีกก็แนะนำเป็นชั้น1นั่นแหละเวลไวสุดแล้วก็คือไปเวล โดยตัวเกมจะมี เป็น EXP ตรงนี้3ชั่วโมงครับ มันจะขึ้นว่ากำลังเต็มแล้ว เมื่อเราขุดแร่หรือเก็บเกี่ยวสมุนไพรรวมพลังลมปราณอะไรไปนานๆอะไรเงี้ยครับรวมไว้เยอะๆอย่างเงี้ยแบบปล่อยไว้แล้วตอนนอนตื่นมามันจะมีให้เราเต็มอยู่3ชั่วโมงครับเราสามารถกดเติมได้ครับจะเป็นยาแบบนี้นะ มันจะให้เลเวลเราขึ้นประมาณ 30% ครับสำหรับสายที่จริงจังเกมนี้สิ่งที่สำคัญก็คือของเกี่ยวกับการบวก EXP นะครับบวก EXP เช่นสัตว์วิญญาณนะครับที่บวก EXP ผมไม่ค่อยมีว่ะ มันต้องเป็นประมาณตัวนี้ เนี่ยได้รับ EXP จากการล่า 10% อะไรเงี้ยครับพอรวมกันไปเยอะๆมันก็ได้แบบเพิ่ม EXP การล่าเป็นแบบ 100% อะไรเลยเงี้ยทำให้เราเวลเร็วมาก แต่ก็ยังว่าครับมันอยู่ที่ดวงด้วยเหมือนกัน แม้แต่ศิลาปีศาจอะไรงี้ก็มีสำหรับการเก็บเวลแบบนี้นะครับเป็นสีเหลืองนะถ้าเก็บเวลอ่ะเพิ่ม EXP การล่า 1.8% อาจจะมี 2% ถ้ามี 10 เอ้ย 5 สมมติเราใส่ได้ 3 อัน 4 อันก็เป็น 8% แล้วอะไรประมาณนี้ก็คือมันก็จะมารวมผสมรวมกันอยู่ตรงเนี้ยหน้ารวมทั้งหมดว่าระบุ EXP กี่เปอร์เซ็นต์ เราก็ใช้ตรงเนี้ยคำนวณเก็บเวลไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีกระเป๋า ในกระเป๋าก็จะมีของจิปาถะ ในการ กดขวดยาพวกนี้เหมือนกัน เราสามารถกดได้เพื่อเพิ่ม EXP ให้เราเก็บเวลไวขึ้นไปอีกแล้วก็ สำหรับใครผู้เล่นใหม่ที่ทองแดงไม่พอนะครับถ้าหากในกระเป๋าของเรามีเหรียญเงินเก่าเราสามารถกดขายมันได้นะครับ มันมีไว้ขายอย่างนี้เฉยๆนะครับหรือว่าจะเอาไปขายในตลาดก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าให้ใช้เองครับเพราะว่ามันหายากอยู่เหมือนกัน ใช้ไม่เคยพอ นั่นเอง นั่นคือวิธีการที่เรามาเริ่มต้นนะ ส่วนวิธีการทำของคราฟของอะไรเงี้ย มันจะมี อาวุธอะครับสีฟ้าที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนทำทนใช้ขั้น4เอ้ยทนใช้สีเขียวบวก5ขั้น3หรือ เป็นขั้น4ที่เป็นเครื่องหมาย IV แบบนี้พเลขโรมันอะทนใช้ไปก่อนถ้าเป็นอาวุธนะแล้วเราก็ รอลงผ่าน เลสครับเลเวล30ครั้งแรกนะ มันจะได้ ไอ้นี่มาครับมันจะได้เกล็ดมังกร หายากนะครับเป็นสีฟ้านะแต่จะเป็นสีน้ำเงินอารมณ์แบบอย่างนี้ครับ มันจะเขียน เกล็ดมังกรน้ำเงินอันหายากนะครับมันจะได้มา1อันโดยเราจะสามารถไปสร้างได้ที่ NPC ที่พื้นที่บิชอนนะครับ ปราสาทบิชอนครับ แล้วก็ มาที่นักประดิษฐ์ครับ ไหนวะ นักประดิษฐ์ กอน ยู กอนชูยังนะก็คือไปสร้างที่ตัวนี้นะครับ หรือดามพโยไม่รู้ผมไม่แน่ใจตัวไหน2ตัวนี้แหละ มันอยู่ติดกัน ก็ไปลองดู เพราะว่ามันจะให้เรามา2อย่าง มันจะให้เรามา2ชิ้นก็คือสีดำจาก quest อะจากแล้วระหว่างเราทำ quest เนี้ยมันจะมีให้เราทำ quest แล้วเราได้เกล็ดสีดำอย่างเงี้ยหายากมา1ชิ้น แล้วก็สีน้ำเงิน1ชิ้นจากการผ่าน raid เรารวมกันเราจะสร้างเป็นอาวุธ2ขีดได้ครับ สามารถใช้มายาวๆได้เลย ผมก็ใช้แค่นี้เหมือนกัน แล้วก็ของฟ้าอะไรอย่างนี้ก็คือแรกๆเรายังไม่ต้องอัพเยอะนะครับ ไว้สัก3สัก4อะไรอย่างนี้พอ เพราะบวก5โอกาสติด50 50 ช่วงแรกๆเราจะหาหินตีบวกได้ค่อนข้างน้อยครับ เราก็เอาแค่สักบวก3ก็พอครับติด 100% ส่วนอาวุธก็ดันให้ได้สักบวก5ก็จะได้แบบตีมอนตายไวขึ้น เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ สงสัยอะไรพิมพ์หา YouTube ครับ แต่ที่ผมจะมาแนะนำนี้คือเหมือนแนะนำว่าวันแรกมา เล่นมาอุ้ยเราจะเก็บแร่ยังไงดีหรืออะไรอย่างนี้ เราควรไปเก็บ ตามที่ผมบอกอะสมุนไพรรวมพลังลมปราณแล้วก็ขุดแร่ ก่อนเพื่อให้มันสามารถผ่านพิชิตได้ครับ แล้วเราก็ มาเวลให้45 แล้วก็ทำ quest คำขอ ผมลืมถึงคำขอไปได้ไง มันจะมี quest อยู่2อย่างครับที่เราต้องทำก็คือ หลักๆนะ quest คำขอครับ โดยจะเป็นคำขอของปราสาทบิชอนนะครับ ทั้งหมด 38 คำขอครับ ทุกคนต้องทำให้หมดเพื่อที่จะปลดพิชิตเป็นเลเวล6ได้นะครับ แล้วก็ต่อมา มันจะมีคำขอเป็น quest ลึกลับครับ จะเป็นเขางอนในฟาริที่ทุกคนต้องทำให้ผ่านนะครับ ที่ทุกคนต้องทำให้ผ่าน โดยทุกคนบางคนทำ quest คำขอไปตอนแรกๆ อาจจะปลดมา1คัมภีร์2คัมภีร์อะไรงี้ ส่วนอันที่3อันที่4อะไรเงี้ย อาจจะแบบไม่รู้ต้องทำคำขออันไหนถึงจะปลดล็อกคัมภีร์นะครับ ให้พิมพ์ค้นหาใน YouTube เลยครับ แบบ quest Mir4 quest ลึกลับ น้องมักยาผู้งดงามเขาบางคลิปก็จะมีบอกเลยว่าเราต้องทำ ภารกิจคำขอเมืองไหนอาจจะเป็นของเมืองบิชอน แล้วอาจจะเป็น quest คำสั่งที่ไร้เหตุผลอะไรอย่างเงี้ยครับ คือผมอันนี้ยกตัวอย่างนะ คือผมจำไม่ได้ว่า quest ไหนเหมือนกัน ก็ดูคลิปใน YouTube ของช่องอื่นเอานะครับ ผมว่าของผมไม่ได้ทำไว้ ก็ประมาณนี้ครับ สิ่งที่ทุกคนต้องทำ วันแรกสรุปวันแรก ทำ quest หลัก quest รองอะไรก็แล้วแต่แนะนำให้ทำ quest หลักก่อนนะครับ แล้วก็วันแรก อ่ะ3วันแรกครับ เก็บแร่รวมพลังลมปราณเก็บสมุนไพรไว้ตอนนอนนะ มันจะได้แบบจำนวนครั้งเยอะๆ แล้วเราไม่ต้องรอดูด้วย เพราะว่าสมุนไพรเดี๋ยวเราจะได้เอามาใช้ในการ อัพตัวพลังสภาวะร่างกายตรงนี้ด้วยนั่นเอง แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวถึงภารกิจคำขอครับที่ต้องทำถึงเกิน 38 แน่นอน เราต้องทำเกินแน่นอน มันจะมีอันที่ไม่ใช่ตรงนี้ด้วย แล้วก็อย่างน้อยต้องทำ quest ลึกลับ เขางัวในฟาริให้เสร็จสิ้นครับทุกคน 4 คัมภีร์นะ เพื่อที่เราจะสามารถ ปลดพิชิตประมาณเป็นขั้น 3 ได้อะไรเงี้ยต้องทำ มีอะไรข้อมูลตกหล่นอีกไหมนะ แล้วก็เรื่องการแลกดาโก้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป แล้วก็การขุดเหมืองผมแนะนำให้ไปที่ชั้น 3 หรือ 4 ก่อน ถ้ามันไม่มีที่ว่างจริงๆ ไม่สามารถแย่งเขาได้จริงๆ ก็ลงมาชั้น 2 หรือ 1 ตามลำดับอะไรอย่างนี้ ส่วนเรื่องพลังให้ทุกคนเล่นเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบครับ ไม่จำเป็นต้องเติมแพ็คเริ่มต้น 3,000 ก็ได้เล่นเซิร์ฟใหม่ๆสุดท้ายแล้วประมาณพอช่วงเลเวล 40 มันจะเริ่มค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ เดี๋ยวมันจะได้ของฟ้าทั้งตัวเองไปเรื่อยๆโอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ไม่น่ามีอะไรแล้ว วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ หากใครสงสัยอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ หรือลองค้นหาใน YouTube ได้เลย จะมีบอกแทบทุกอย่างเลยเกี่ยวกับเกมนี้